ใส่เลยนะครับ ดึงปึ๊ด โอเคเรียบร้อยดูครับกิ่งใหญ่ๆขนาดนี้ คือดึงปึ๊ด โอเค ดูครับกิ่งใหญ่ๆขนาดนี้ ดึง ปึ๊ด ดึงตรงชักรอกนี้นะครับผม นี่ขาดง่ายๆเลยนะครับดูครับผม นี่ ใช้มือเดียวกระตุกออกแรงเบามากครับ โดยที่แบบเราไม่ต้องใช้แรงอะไรมากมายเลยง่ายสะดวกสบายด้วยครับดูครับ นี่ ลงง่ายๆเลยใหญ่ๆขนาดนี้ครับผมมาดูกันครับ นี่ ใหญ่ๆขนาดนี้คือ เอาอยู่นะครับดูครับผมเอาอยู่อ่ะดูอีกทีครับดูอีกทีครับตัวนี้ นี่ อย่างนี้เลยนะครับแค่ดึง ฟึด เรียบร้อยครับผม ครับผมเรามาดูรอกตัดแต่งกิ่งต้นไม้เราชัดๆใกล้ๆกันตรงนี้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นเชือกนะครับผมไว้ดึงให้กรรไกรหนีบกับกิ่งไม้นะครับแบบนี้ ตัวนี้เชือกยาวที่3 เมตรนะครับตัวนี้สูงมากนะครับผมตัดแต่งกิ่งต้นไม้ที่อยู่ตามบ้านหรือสวนเราสบายเลยตัวนี้มาเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูมา โอเค ดูครับนี่กิ่งใหญ่ๆขนาดนี้ดึงครับดึงแค่ตรงนี้นะครับผมเหมือนไม่ต้องออกแรงเลย ขาดเรียบร้อยแล้วครับดูโอ้โหง่ายๆมากเลย <laughs> มาดูกิ่งนี้ครับผม กิ่งแบบนี้ กิ่งแบบนี้สามารถดึงได้ง่ายๆเลยนะครับดู นี่1 2 3นะครับ โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับ นี่ จะตัดอีกก็ได้นะครับผมตัวนี้คือ คมมากครับตัวนี้ นี่ ใหญ่ๆขนาดนี้ ง่ายๆเลยนะครับ ดูครับผมนี่นะครับผม ดูครับ โอ้โห งานเนียนมากสบายด้วยครับตัวนี้ ใช้ดีครับดีจริงตัวนี้ นี่ เหมือนไม่ต้องออกแรงนะครับตัวนี้ มา นี่ ใบเลื่อยคือคมมากครับตัวนี้ คมจริง1 2 3นะครับ นี่โอเค นี่ แผลอย่างเนียนนะครับดูโอเค ของเขาดีจริงๆครับผม ครับผมรอกตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะครับตัวนี้เกรด A นะครับผมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับพรีเมียมเลยครับตัวนี้ผมขายอยู่ที่ราคา790 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับใครสนใจพิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับ